สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะผมก็ไปได้พระมาหนึ่งองค์นะครับ ไปได้พระมาหนึ่งองค์นะครับ เป็นพระนางพญานะครับ เป็นพระนางพญาต้องบอกองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับ เป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับ เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับอ่าเดิมๆนะครับ พระองค์นี้นะครับมีผิวพรรณที่เดิมๆผ่านการใช้น้อยนะพี่นะมีร่องการตัดอ่าตอกตัดด้านข้างชัดเจนนะองค์นี้อ่ารายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับพี่ๆนะถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจ ดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมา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 ชมกันเลยนะครับพี่ๆนะอ่าองค์นี้นะครับเป็น พระนางพญานะครับเป็นพระนางพญานะครับกรุนางพญาพิษณุโลกนะพี่นะอ่าองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งพี่พิมพ์เข่าโค้งนะครับนี่เข่าโค้งเข่าเขาจะโค้งๆนะพี่นะอ่าเข่าเขาจะมีลักษณะโค้งๆถ้าเป็นเข่าเข่าตรงก็จะตรงเลยนะพี่นะจะเป็นเข่า ตรงเลยนะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับเข่าโค้งอ่าตรงลำตัวนะครับเขาจะจะไม่เป็นพุงป่องเหมือนพิมพ์เข่าตรงนะพี่นะเห็นไหม อ่าแล้วดูวงแขนดูพิมพ์ทรงนะพี่นะเห็นไหม วงแขนพิมพ์ทรงต่างๆนะพี่อ่อนช้อยแบบเป็นธรรมชาติเลยนะพี่นะไม่แข็งกระด้างนะพี่เห็นไหม อ่าพิมพ์ทรงเนี่ยเขาอ่อนช้อยไม่แข็งกระด้างเลยพี่เห็นไหมวงแขนเห็นไหมการวางแขนนะครับการวางมือข้อศอกเห็นไหมพี่อ่าข้อศอกนะครับ สังเกตดีๆนะว่าเขาจะมีลักษณะแอนแอนสะบัดสะบัดนิดๆนะครับสะบัดมาออกมาทางนี้นะพี่เห็นไหม อ่าแล้วก็จะตีวงโค้งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ อ่าองค์นี้รายละเอียดโดยรวมถือว่าเป็นพระที่ชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นพระที่ชัดเจนอีกหนึ่งองค์นะครับแล้วผิวเดิมๆแห้งๆเลยนะพี่นะผิวเดิมๆแห้งๆเลยนะครับนี่สังเกตตามซอกข้างในเห็นไหม ผิวเดิมๆแห้งๆนะครับเห็นไหมครับผิวเดิมๆแห้งๆเลยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับอ่าเหมือนผิวออกจากกรุเลยนะครับพี่ๆเห็นไหม อ่า นี่ครับเห็นไหมครับใบหน้านะครับ นี่ตรงโค้งตรงเสียนนะครับนี่เห็นไหมตรงตรงเนี้ยตรงมงกุฎเนี่ย อ่ายังติดชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับจะออกใหญ่ๆล่ำๆนะพี่เห็นไหม แล้วพวกนี้ก็เป็นเม็ดแร่มะขามนะพี่นะเม็ดแร่มะขามนะครับเม็ดเล็กเม็ดใหญ่มีหมดนะองค์นี้อ่าถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์เลยนะครับพี่นะถือว่าสวยสมบูรณ์อีกหนึ่งองค์เลยแบบนี้นะพี่นะคือสวยสุดแล้วนะครับพี่แบบนี้นะสมบูรณ์แบบนี้นะ อ่าพระนางพญาเนี่ยสวยสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับถือว่าสวยสุดๆแล้วนะพี่นะเห็นไหมครับดูเส้นคอเห็นไหมครับเส้นคอสองข้างเห็นไหมติดชัดเจนใต้คางนะพี่มีลักษณะเป็นรอยครูดเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยมีลักษณะเป็นรอยคูดนะครับนี่ ใบหูนะครับนี่เห็นไหมใบหูสองข้างติดนะยังติดนะพี่นะอ่าเส้นสังคตินะครับนี่เห็นไหม อ่าสองเส้นนะครับพี่พี่ องค์นี้นะครับพี่นะผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทนะพี่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับโอ้โหเดิมนะพี่องค์นี้ต้องบอกว่าเดิมๆจริงๆนะเดิมๆจริงๆนะครับถ้า ถ้าเป็นพระที่ผ่านการใช้นะพี่ ใช้มาเยอะๆเนี่ยเนี่ยร่องรอยการตัดเนี่ยจะไม่เห็นนะพี่จะไม่เห็นนะนี่ร่องรอยการตัดเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องเห็นไหม แล้วใบหน้าก็ จะลื่นปื้ดไปหมดเลยนะพี่นะเห็นไหมอันเนี้ย ถ้าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาเยอะนะพี่นะ ใบหน้าเนี่ยใบหน้าเขาจะลื่นลูดแบบเป็นพื้น ไม่สูงนูนต่ำไม่สูงแบบนี้นะพี่นะองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่สวยสมบูรณ์นะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์และผ่านการใช้น้อยนะพี่นะเห็นไหมครับดูพวกเม็ดแร่มะขามเม็ดกรวดนะครับเห็นไหม อ่า ลอยๆเลยนะพี่นะต้องลอยๆแบบนี้นะพี่ต้องลอยๆแบบนี้นะอ่าองค์นี้เอา แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่เห็นไหมครับ เห็นไหมธรรมชาติการตัดเห็นไหมนี่ อ่าพอโดนตัดโดนแร่มะขามโดนหินนะครับเนี่ยเขาก็จะ พวกแร่มะขามพวกก้อนหินพวกเนี้ยก็จะลูดลงไปเห็นไหมพี่เห็นไหม จะลูดแล้วมีช่องเห็นไหมครับลักษณะปาดเห็นไหม ตามทางเลยนะพี่นะตามลักษณะเลยนะครับอ่าองค์นี้ถือว่าโอ้โหเป็นพระที่ สวยสมบูรณ์นะพี่นะสวยสมบูรณ์นะครับผ่านการใช้น้อยนะครับเป็นพระที่สวยสมบูรณ์ผ่านการใช้น้อยนะครับอ่าเราจะสังเกตจากองค์พระเลยนะครับจากพิมพ์ทรงจากความคม แล้วก็เนี่ยตามซอกนะพี่เห็นไหมตามซอกแห้งๆเลยนะ แห้งๆเลยนะครับแห้งๆนะครับอ่าแห้งๆเดิมๆจากกรุเลยนะพี่ๆ อ่าแล้วดูด้านหลังนะครับพี่เห็นไหมด้านหลังก็จะมี อ่าร่องรอยการมือนิ้วมือกดนะครับมีลายนิ้วมือนะครับพี่ๆเห็นไหม ร่องใหญ่ๆนะครับเนี่ย ร่องนิ้วมือคนโบราณเนี่ยจะเป็น ลายนิ้วมือแบบใหญ่ๆนะครับพี่หยาบๆเห็นไหม อ่านะครับนี่ เนื้อหาก็อยู่ประมาณนี้นะพี่นะพิมพ์ทรงองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ทรงที่ สวยงามชัดเจนจริงๆนะครับเป็นพระที่ พิมพ์ทรงสวยงามชัดเจนจริงๆนะครับพี่ๆนะผมเอา แปดพันห้าร้อย บาทครับพี่องค์นี้ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ